สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กันใน map Malibu Cliff นะครับผม เวอร์ชัน33 นะฮะ และก็ วันนี้เราอยู่กับคุณ 555 MacBook นะครับ วันนี้เป็นอิรักสีเขียวนะ และทีมของเขาคุณ GTO Dad นะครับ อิรักสีชมพูนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ HK 123 นะครับ เป็นอิรักสีฟ้านะฮะ และทีมงานฝั่งซ้ายนะครับ คุณเจ้าป้านะฮะ เป็นอิรักสีน้ำเงินนะครับผม ส่วนตรงนี้คุณ Dark Side นะครับ อเมริกาสีเหลืองนะฮะ ก็สุดท้ายนะครับ คุณเปาเปาอิรักสีม่วงนะครับผม ใน map นี้นะ เดี๋ยวจะไม่ใช่เดี๋ยวสิ ใน map นี้มันจะมีสะพานอยู่1 2 แล้วก็ 3 ที่นะครับ ถ้า คุณไม่อยากโดนบุกคุณก็แค่พังสะพานทิ้งนะครับ แต่ เขายังสามารถไปมาหาสู่คุณได้นะครับ ผ่านทางนี้นะฮะ อันนี้สะพานธรรมชาตินะครับ เป็นก้อนหิน ไม่สามารถพังทิ้งได้นะ แล้วก็ที่จริงในแมปนี้มันไม่ค่อยจะ balance นะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยจะสมมาตรกันด้วยนะครับผม นี่อย่างสี ม่วงนี่ โอ้โห แหล่งเก็บพลอยนี่อยู่ไกลมากนะครับผม จริงๆไม่ได้ไกลมากหรอกครับ แต่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่แบบเสี่ยงต่อการถูกโจมตีมากๆเลยนะครับ ซึ่ง ผิดจากเหลืองกับ น้ำเงินนะครับ ที่พลอยเนี่ยจะอยู่ด้านหลังบ้านนะครับผม ส่วนฝั่งนี้ใช่ครับ ฝั่งขวาก็อยู่หลังบ้านเช่นกันฮะ นี่ แล้วสีชมพูไม่เก็บพลอยนะครับ ยังไม่ แต่ว่าเอาจริงๆนี่ พลอยของสีชมพูนี่อยู่ไกลอยู่นะ นะครับ โอเค ตรงนี้เอาทหาร โอ้โห สีชมพู คุณ GTO Dad ยัดทหารเข้าไปในบ้าน4คนเลยนะ ยัดเข้าไปได้ทั้งหมด10 นี่แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ย สีม่วง สร้างรถเก็บแร่อยู่นะ มีการสร้าง sentry gun ขึ้นมาป้องกันด้วยนะจังหวะนี้ โอเค เพราะฉะนั้นฝั่งคุณเปาเปาสีม่วงตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องมาตรึงกำลังณบริเวณนี้นะครับ fortification อัดไว้เลยนะครับ ถ้าไม่อยากทำลายสะพานนะ แต่ว่าถ้าทำลายสะพานเขาก็ต้องอ้อมลงมาตรงนี้ ซึ่งมันก็ ยังไงครับ คุณจิวบอก GG แล้วนะ คุณจิวเจ้าของห้องนะครับ ขอขอบคุณนะฮะที่ให้สังเกตการและถ่ายทำได้นะ เอา สีเหลือง ส่ง Rocketeer กับพลร่มลงมานะครับ สีฟ้ายังไม่มีกองทัพเลยนะครับโรงรถอยู่ไหนฮะโรงรถแตกไปแล้วนะครับผม ยังไงครับ ข้างบนนี้มีน้ำเงินแอบไหลลงมาอีกนะฮะ เรียบร้อยครับโรงเก็บแร่แตก ยังไงก็แตกฮะ โอ้โหแล้วสิ่งก่อสร้างเทคมันไปหมดเลยนะครับโอเค GI ตั้งป้อมยิงฐานใหญ่ชัดเจนครับบึ้มแน่นอนฮะจังหวะนี้ รถเก็บแร่โอเคเหลืออะไรเหลือป้อมปืน โอเคทำลาย sentry gun 2กระบอกนี่ก็เป็นอันจบนะครับสีฟ้า เรียบร้อยไปแล้วครับผม อย่างเป็นทางการนะ <laughs> ตรงนี้น้ำเงินกับเขียวกำลังจะใส่กันนะครับ มีปะทะกันเล็กน้อย แตกเรียบร้อยโอเค แล้วสีชมพูว่าไง สีชมพูมาช่วยอะไรได้ไหม สีชมพูไม่ได้นะสีชมพูต้องกันบ้านตัวเองก่อนนะครับแล้วสีชมพูไม่มีรถถังเลยนะครับมีแต่แมงมุมนะจังหวะนี้ โดดเข้าไปได้อีกตัวหนึ่งนะครับ skill การควบคุมของเขานะสุดยอดมากเลยโอเคสีน้ำเงินถอยทับนะครับสีเขียวไล่ตามแล้วในขณะเดียวกัน สีเหลืองปล่อยพลร่มแต่ว่าปล่อยมาตรงนี้เนี่ยมันจะโดนรถเก็บแร่ยิงหมดนะฮะดูทรงแล้ว เห็นไหมครับไม่น่ารอดนะครับ เรียบร้อยครับตายหมดนะ ไปแล้วครับสีชมพูอย่างรวดเร็วนะโอ้ <laughs> โห กล้องยังไม่ทันได้จับเลยนะครับโอเคเพราะฉะนั้นมาจับที่ฐานสีเขียวกันดีกว่า เขียวจะใส่กับน้ำเงินนะฮะณจุดนี้ แล้วไม่มีการสร้าง flak อ๋อมี flak cannon อยู่นะ ปืนใหญ่ต่อต้านอากาศยาน โอเค Harrier บินมาแล้วไงครับทิ้งระเบิดใส่ป้อมเหรอครับคุณคิดอะไรอยู่เนี่ยแต่ว่ามันว่ะ ก็ถือว่าทำ damage ได้เยอะดีนะฮะโอเคโรงทหารแตกเรียบร้อย สีม่วงลงมายิงรถเก็บแร่แล้วยังไงครับยิงโรงไฟฟ้าต่อนะครับแล้วก็ค้างนะฮะโอ้ my god โอเคมีการกระตุกเป็นพักๆ แตกครับยังไงก็แตกนะฮะ GG ครับผมโอ้โหแล้วผมใช้สีส้มด้วยนะ อันนี้เสียง Facebook ผมเองนะฮะไม่ต้องตกใจ ลืมปิดเฟซนะครับผมรายการนี้เรียวมากนะฮะ โอเค ยังไงครับ ชัดเจน MacBook คุณยังจะสู้ต่ออยู่เหรอครับ โอ้โห ใจนี้แบบเอามากเลยนะแล้วสีน้ำเงินกองทัพน้ำเงินอยู่ไหนอ้อนี่ไงมาแล้วนะครับมาจากฝั่ง ด้านล่างนะมาจากทางด้านล่างเพราะว่าฐานเขาอยู่ด้านล่างนะโอเค ตรงนี้เอาขายฐานใหญ่ทิ้งแล้วนะครับจังหวะนี้ Harrier บินมาโดนสอยไม่แตกนะครับแล้วตัวว่า GI ลงมาตั้งป้อมรอไปแล้วนะครับผม ยิงเลยครับถึงกับขายโรงรถทิ้งยังไงก็แตกฮะ จังหวะนี้เรียบร้อยครับไปแล้วนะ <laughs> โอเคชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ ดาร์กไซด์คุณเจ้าป้าแล้วก็จริง ฝั่งสีม่วงคุณเปาเปานะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ นอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ